بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลายครับเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับการให้ความรู้นะครับจากตำราของเชคมุฮัมมัดบินซอเลห์อัลอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาซึ่งเป็นตำราที่มีชื่อว่าฟะวาอิดุตตักวามินัลกุรอานิลกะรีมนะครับนั่นก็คือประโยชน์ของความยำเกรงจากอัลกุรอานนะครับซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปใน เรื่องของประโยชน์ ที่เราจะได้รับนะครับหากว่าเราเป็นคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับเราได้เรียนรู้กันไป5ประการนะครับวันนี้จะเป็นข้อที่6นะครับเชคมุฮัมมัดบินซอเลห์ อัลอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวบอกว่าอันนัตตักวาซะบะบุนลิลฟะลาห์เชคบอกว่าแท้ที่จริงนะครับความยำเกรงนั้นเป็นสาเหตุที่จะทำให้เราได้รับกับความสำเร็จนะครับนั่นหมายความว่าหากว่าเราปรารถนาอยากจะได้รับกับความสำเร็จทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์เนี่ย เราจะต้องเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่189บอกว่าวัตตะกุลลอฮะละอัลละกุมตุฟลิฮูนและพวกเจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เพื่อว่าพวกเจ้าจะได้รับกับความสำเร็จนะครับ ประการที่7เชคบอกอันนบิตตักวา ตะนาลุมะอียะตัลลอฮิลคาศะห์ นะครับ เชคบอกว่าแท้ที่จริงความยำเกรงนั้นนะครับจะทำให้เราได้รับ อัลมะอียะห์แปลว่าจะทำให้เราได้รับ การที่อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงอยู่ร่วมกับพวกเราเป็นการเฉพาะ ซึ่งการที่อัลลอฮฺตะอาลาจะอยู่ร่วมกับพวกเราเป็นการเฉพาะในที่นี้อัลคอซะห์นะครับเป็นการเฉพาะเนี่ยมีความหมายว่าอะไรหมายถึงอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จะทรงช่วยเหลืออัลลอฮฺตะอาลาจะทรงคุ้มครองจะทรงปกป้องจะทรงสนับสนุน นะครับคือใครคือคนที่มีอีมานคือคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์กล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่194บอกว่าวะอะละมูอันนัลลอฮะมะอัลมุตตะกีน และพวกเจ้าทั้งหลายจงรู้ไว้เถิดว่าแท้ที่จริงอัลลอฮ์พระองค์จะทรงอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่ยำเกรง อยู่ร่วมหมายถึงอันมะอียะตุลคอศะห์แปลว่าอยู่ร่วมเป็นการเฉพาะในที่นี้หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองดูแล นะครับนั่นคือบรรดาผู้ศรัทธานั่นคือบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ประการที่8เชคบอกอันนะฮะซะบะบุนลิลอัมนิมินอิกาบิลลาห์นะครับความยำเกรงนั้นจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้รับความปลอดภัย จะทำให้เรานั้นปลอดภัยจากการลงโทษของอัลลอฮ์ นั่นหมายความว่าหากว่าเราอยากจะรอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะในดุนยาจะในอัลัมบารซักหรือจะเป็นในโลกอาคิเราะห์ก็ตามเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่มีความยำเกรงต่อพระองค์ อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในกุรอานบอกว่าวัตตะกุลลอฮะและพวกเจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์วะอะละมูอันนัลลอฮะชะดีดุลอิกาบและจงรู้ไว้เถิดว่าแท้จริงอัลลอฮ์พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ลงโทษด้วยการลงโทษที่รุนแรง นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเมื่อเรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เราจะรอดพ้นจากการถูกลงโทษนั่นเองนะครับประการที่9เชคบอกอันนะฮะค็อยรุซาดินนะครับความยำเกรงนั้นจะเป็นเสบียงที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดซึ่งประโยคนี้เรามักจะได้ยินกันอยู่เป็นประจำคุ้นหูพี่น้องในตอนคุตบะห์วันศุกร์นะครับอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในกุรอานบอกว่าวะตะซะวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวาและพวกเจ้าทั้งหลายจงตระเตรียมเสบียงนะครับแล้วเสบียงที่ดีที่สุดและแท้จริงเสบียงที่ดีเลิศที่สุดประเสริฐที่สุด คืออะไรคือความยำเกรง ฉะนั้นหากว่าเราอยากจะติดเก็บเสบียงเอาไว้สำหรับวันที่เราเดินทางกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องเตรียมเสบียงที่ดีและเสบียงที่ดีที่สุดคือความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาพี่น้องและประการที่10นะครับเชคบอกอันนันมุตตอซิฟีนะ บิฮาฟาวกันนาซิยอมัลกิยามะคนที่มีคุณลักษณะดังกล่าวแปลว่าคนที่มีความยำเกรงเนี่ยคนเหล่านั้นเมื่อถึงวันกิยามะห์เขาจะได้อยู่ฐานะที่สูงกว่าผู้อื่น เขาจะมีฐานะที่เหนือกว่าคนอื่นในวันกิยามะห์ อัลลอฮ์กล่าวบอกว่าลลซีนะตะกอฟาวกะฮุมยอมัลกิยามะห์และบรรดาผู้ที่ยำเกรงคือยำเกรงในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยามีตักวาเนี่ยพวกเขาจะอยู่เหนือกว่าบรรดาคนเหล่านั้นกว่ามนุษย์ ยชาติในวันกิยามะห์จะได้รับการตอบแทนที่สูงส่งกว่า ดังนั้น นี่คือสิ่งที่สำคัญและเตือนและบอกให้พวกเรารู้ว่าเราจะต้องเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับข้อที่11พี่น้องเชคบอกอันนะฮะมินอัสบาบิซิยาดะติลอิลมีความยำเกรงเป็นสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้เรานั้นมีความรู้ที่เพิ่มพูน นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าหากว่าเราอยากจะมีความรู้ที่เพิ่มพูนเราจะต้องเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าวัตตะกุลลอฮ์และพวกเจ้าทั้งหลายจงกลัวอัลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์วะยุอัลลิมุกุมุลลอฮ์และอัลลอฮ์ตะอาลาเมื่อนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์จะทรงสอนให้พวกเจ้ามีความรู้ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าความรู้ที่เรามีนั้นมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นความรู้ที่เกิดประโยชน์ที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเราและผู้อื่นเนี่ย จะต้องมีอะไรจะต้องมีความยำเกรงดังนั้นยิ่งเรายำเกรงต่ออัลลอฮ์มากอัลลอฮ์ตะอาลาจะยิ่งสอนให้เรามีความรู้ที่เป็นประโยชน์มากฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับพี่น้องใครอยากมีความรู้ศาสนาจะต้องมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตะอาลาให้มากที่สุดนะครับ ประการที่12นะครับเชคว่าอันนะซะวาบัลมุตตะซิฟีนะบิฮาค็อยรุมินัดดุนยาวะชะฮาวาติฮาเชคบอกว่าแท้ที่จริงรางวัลตอบแทนของคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้นรางวัลที่บรรดาคนเหล่านั้นได้รับจะเป็นรางวัลที่ดีกว่าสิ่งที่มีอยู่ในดุนยาเนี่ยดีกว่าดุนยาและความสุขและความเพลิดเพลินและอารมณ์ ทั้งหลายที่ทำให้มนุษย์มีความสุขในดุนยาทั้งหมด คืออะไรพี่น้องรางวัลสำหรับคนที่มีความยำเกรงดีกว่าดุนยานี้และสิ่งที่มีอยู่ในดุนยานี้ทั้งหมดอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลอิมรอนบอกว่ากุลอะอุนับบิอุกุมบิค็อยริมมินซาลิกุมมุฮัมมัดจงกล่าวเถิดว่าเอาไหมเดี๋ยวจะให้ฉันบอก ให้พวกเจ้าพวกท่านทั้งหลายรู้ถึงความดีงาม นะครับให้รู้ถึงความดีงามอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นความดีงามที่ดีเลิศที่สุดใช่ไหมครับนั่นคือการตอบแทนนะครับอัลลอฮ์บอกลิลลซีนะตะกออินดะร็อบบิฮิมนะครับซึ่งท่านรอซูล อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้ท่านรอซูลบอกว่าเอาไม่จะให้ฉันบอกพวกท่านถึงสิ่งที่ดีงามดีกว่าสิ่งที่พวกท่านมีเนี่ย ซึ่งอายะห์ก่อนหน้านี้อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่ามนุษย์นั้น ซุยนะลินนาซิฮุบบุชชะฮาวาติมินันนิซา เห็นไหมครับบอกมนุษย์นั้นถูกประดับประดาแปลว่าถูกทำให้มองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สวยงาม ซุยนะลินนาส มนุษย์มองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้กลายเป็นสิ่งที่สวยงามไปทำให้สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขเพลิดเพลินในดุนยา นะครับทั้งความสุขนะครับอารมณ์ ที่ทำให้เขามีความสุขอารมณ์ในเรื่องที่ฮาลาลนะไม่ใช่เรื่องฮารอมนะครับและการอยู่ร่วมกับภรรยาทำให้มนุษย์มีความสุขนะครับการมีลูกทำให้มนุษย์มีความสุขใช่ไหมครับซุยนะลินนาสมนุษย์มีความสุขเมื่อมีลูกเมื่อมีภรรยาเมื่อมีทรัพย์สินเงินทอง ใช่ไหมครับมีทรัพย์สินมีเงินทองใช่ไหมครับมีม้า เห็นไหมครับสมัยเราก็เป็นอะไรพี่น้องมีรถรามีมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์มีรถเก๋งมีรถ นะครับหลายๆแต่ละอย่างวันอัลอามีวัลฮารฟอะไรอีกพี่น้องมีปศุสัตว์ ใช่ไหมครับมีเรือกสวนไร่นา ใช่ครับมีที่มีบ้าน นี่คือสิ่งที่มนุษย์ในดุนยาเนี่ย ชอบและหลงไหล รักสิ่งเหล่านั้นเป็นธรรมชาติเป็นฟิตเราะห์ที่มนุษย์ชอบพี่น้อง แต่อัลลอฮ์บอกกุลอะอุนับบิอุกุมบิค็อยริมมินซาลิกุมมุฮัมมัดจงกล่าวแก่พวกเขาว่าเอาไหมจะให้ฉันบอกพวกท่านถึงสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่พวกท่านมีเนี่ยดีกว่าสิ่งเหล่านั้นอีก ใช่ไหมครับดีกว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้นะ คืออะไรลิลลซีนะตะกออินดะร็อบบิฮิมซึ่งคนที่จะได้นั้น คือคนที่มีความยำเกรงเขาจะได้รับรางวัลตอบแทนที่ดีกว่าสิ่งที่มีอยู่ในดุนยา เมื่อไรเมื่อเขากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินดะร็อบบิฮิมณที่อัลลอฮ์ณที่พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขา นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าหากว่าเราอยากจะได้รับรางวัลตอบแทนที่ดียิ่งกว่าสิ่งที่มนุษย์ ส่วนใหญ่ในดุนยาหลงไหลแล้วเนี่ย นั่นคือรางวัลตอบแทนนะที่อัลลอฮฺตะอาลาแต่คนที่จะได้ คือคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับถามตัวเราสิพี่น้องเราไม่อยากได้รับความสำเร็จหรือเราไม่อยากได้รับการช่วยเหลือได้รับการปกป้องได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮ์หรือ เราไม่อยากปลอดภัยจากการลงโทษของอัลลอฮ์หรือเราไม่อยากมีเสบียงที่ดีกันนั้นหรือเราไม่อยากจะได้รับฐานะที่สูงส่งกว่ามนุษย์คนอื่นๆในวันกิยามะฮ์กันนั้นหรือเราไม่อยากมีความรู้ในศาสนาที่เพิ่มพูนหรือเราไม่อยากได้รับกับรางวัลตอบแทนที่ดียิ่งเสียกว่าดุนยานี้ทั้งหมดอีกหรือ เราทุกคนอยากได้ แต่คำตอบคืออะไรพี่น้องสิ่งที่จะทำให้เราได้รับกับรางวัลตอบแทนเหล่านั้นคือเราจะต้องเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิบัติกระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้โดยหวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์และสิ่งที่เราทำจะต้องอะลานูริมมินัลลอฮ์จะต้องเป็นความรู้ที่มาจากอัลลอฮ์ด้วยเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ด้วย เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ด้วย และเราจะต้องออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามเพราะเรากลัวการลงโทษของอัลลอฮ์เพราะเราให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ ใช่ไหมครับและสิ่งที่เราออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกเอาไว้ด้วยว่าสิ่งนี้ทำไม่ได้นะท่านรอซูลบอกเอาไว้ทำไม่ได้นะเชื่อไม่ได้นะกินไม่ได้นะ เราปฏิบัติตามนั่นแหละคือคนที่มีความยำเกรงและเราทำเช่นนี้ได้เมื่อไหร่นั่นแหละจะเป็นสิ่งที่กันตัวเรา ระหว่างตัวเราและการลงโทษของอัลลอฮ์ตะอาลาและจะทำให้เรานั้นได้รับกับประโยชน์อันมากมายที่เราได้เรียนรู้กันไปนะครับ2บทเรียนนะครับเรียนรู้กันไปแล้วทั้งหมด12ประโยชน์ด้วยกันอินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกนะครับในค่ำคืนต่อๆไปวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์